สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมีสูตรขนมปังดีๆนะครับที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบชีสนะครับไม่ควรพลาดคลิปนี้ฝากเพจหวานๆไว้ด้วยนะครับ
สำหรับส่วนผสมนะครับก็จะมีแป้งขนมปังนะครับ มียีสต์นะครับแล้วก็ มีน้ำตาลทรายมี เนยสดนะครับก็จะเป็นเนยสดจืดนะครับก็จะมีเกลือนะครับ ก็จะมี ชีสนะครับที่จะมาโรยหน้าแล้วก็ทำไส้นะครับแล้วก็จะมีน้ำเปล่านะครับที่เป็นส่วนผสมนะครับหลักๆนะครับ เราก็ ตวงนะครับส่วนผสมพร้อมแล้วนะครับเราก็เริ่มตีกันเลยนะครับที่ขนมปังนะครับเพื่อนๆสามารถติดตามไปดู ส่วนผสมต่างๆนะครับได้ที่ใต้คลิปนะครับ สำหรับขนมปังชีสที่จะทำให้กับเพื่อนๆดูในวันนี้นะครับ หลังจากที่เทส่วนผสมทุกอย่างแล้วนะครับลงในหม้อผสมนะครับ เพื่อนๆก็เริ่มตี speed ที่หนึ่งก่อนเลยนะครับเหมือนคลิปกันก่อนนะครับที่แนะนำเพื่อนๆนะครับเสร็จแล้วก็ตามด้วยของเหลวนะครับ หลังจากที่ส่วนผสมนะครับเข้ากันสักพักหนึ่งแล้วครับก็จะมีเนยนะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่จะใส่ลงไปนะครับเพื่อนๆก็ปิดนะครับปิดเครื่องนะครับแล้วก็เติมเนยนะครับแล้วก็ตีต่อได้เลยนะครับ โดยหลังจากนี้นะครับก็จะใช้เป็น speed ที่สองนะครับ ในการตีนะครับหลังจากที่เราเติมเนยสดลงไปแล้วนะครับ ระยะระยะเวลาในการตีนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะครับเพื่อนๆก็ คอยดูนะครับว่า ขนมปังนะครับ เริ่มจะจับตัวกันเป็นก้อนนะครับไม่ติดหม้อนะครับในช่วงที่ตีนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ ใช้พายพลาสติกนะครับช่วยนะครับ ใน ส่วนของแป้งที่ติดหม้อนะครับให้เข้ากันได้ดียิ่งขึ้นนะครับก็จะเป็นการประหยัดเวลานะครับหลังจากนั้นเพื่อนๆก็ตีต่อได้เลยนะครับ ก็จะสังเกตว่า แป้งขนมปังนะครับเริ่มจะไม่ติดหม้อนะครับเพื่อนๆก็สามารถเอามาเช็คได้เลยนะครับ โดยการเพื่อนๆนะครับ สปีดนะครับปิดเครื่องนะครับแล้วก็เช็คนะครับโดยการขึงแป้งนะครับถ้าให้เป็นเนื้อฟิล์มนะครับบางๆนะครับก็สามารถที่จะนั่นก็คือใช้ได้แล้วนะครับเพื่อนๆก็ ปิดเครื่องนะครับนำแป้งออกไปพักนะครับเพื่อให้แป้งขนมปังของเราขึ้นนะครับ เป็นสองเท่านะครับแล้วก็นำไปขึ้นรูปตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับ การพักแป้งนะครับเพื่อนๆก็จะสามารถที่จะใส่ไปในโบว์นะครับหรืออ่างผสมตัวอื่นนะครับแล้วก็ปิดฝา เพื่อที่จะให้ขนมปังนะครับขึ้นนะครับเป็นสองเท่านะครับหลังจากที่ขนมปังขึ้นเป็นสองเท่าแล้วนะครับเพื่อนๆก็ นำมาไล่อากาศนะครับไล่อากาศออกจากแป้งนะครับแล้วก็แบ่งแป้งนะครับ ในสูตรนี้นะครับผมจะแบ่งแป้งเป็น หกสิบกรัมนะครับก้อนละหกสิบกรัมนะครับเพื่อที่จะ นำไปขึ้นรูปนะครับเป็นขนมปังชีสนะครับให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็จะแบ่งแป้งเป็น หกสิบกรัมนะครับต่อก้อนนะครับ หลังจากที่ แบ่งแป้งเสร็จแล้วนะครับเพื่อนก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆนะครับปั้นเป็นก้อนกลมๆไว้พักอีกสักครู่หนึ่งนะครับสิบนาทีนะครับถึงสิบห้านาทีนะครับ แล้วเราก็จะนำมาใส่นะครับใส่ชีสนะครับเป็นชีสที่จะมาใช้ในวันนี้ก็คือเป็นชีสมอสซาเรลล่าชีสนะครับเอามาใส่ เป็นไส้ขนมปังนะครับ ชีสที่จะมาใส่ไส้ครับก็เป็นชีสมอสซาเรลล่านะครับแล้วก็ส่วนของหน้านะครับด้านหน้าก็จะเป็น ชีสมอสซาเรลล่าชีสเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็จะมาดูวิธีการทำนะครับวิธีการใส่ไส้นะครับเพื่อนๆก็รีดให้เป็น นะครับหรือใช้มือนะครับ แผ่แป้งนะครับให้เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมยาวๆนะครับเสร็จแล้วก็โรยชีสลงไปนะครับแล้วก็ม้วน กลมๆนะครับยาวๆนะครับ เหมือนในคลิปนะครับแล้วก็เพื่อนๆก็ วางไว้ที่ถาดนะครับเพื่อที่จะ ปิดนะครับปิดฟิล์มหรือว่าปิดด้วยผ้าขาวบางหรือว่าปิดด้วยผ้านะครับเพื่อที่จะไม่ให้อากาศโดนขนมปังนะครับแล้วก็ให้ขนมปังขึ้นนะครับเสร็จแล้วเราก็จะนำไปอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราก็คลุมนะครับด้วยพลาสติกนะครับหรือฟิล์มนะครับ แล้วพอขนมปังขึ้นนะครับเราก็ นำไข่แดงนะครับ ไข่แดงผสมน้ำหรือผสมนมก็ได้นะครับมาทาที่ตรงบริเวณหน้าขนมปังนะครับ ทาให้ทั่วๆเลยนะครับ หลังจากที่ทาแล้วนะครับเพื่อนๆก็นำมอสซาเรลล่าชีสนะครับเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับมาโรยหน้า โรยด้านบนนะครับโรยด้านบนของขนมปังนะครับที่เรา ทาไข่เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็โรยชีสนะครับตามที่เพื่อนๆนะครับ ถ้าต้องการ ชีสเยอะนะครับก็โรยให้เต็มหน้าเลยนะครับ จะได้รสชาติของชีสเน้นๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆไหนที่ทำกินเองที่บ้านนะครับใส่ชีสได้ตามใจชอบเลยนะครับ หลังจากที่โรยเสร็จแล้วนะครับโรยชีสนะครับเราก็จะนำ ขนมปังชีสของเราไปอบที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยเก้าสิบองศาครับเป็นเวลายี่สิบนาทีนะครับ เราก็จะ ได้ขนมปังชีสนะครับที่มีใส่ชีสล้วนๆนะครับแล้วก็หน้าชีสนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบขนมปังชีสนะครับจะได้อร่อยกันนะครับหลังจากที่อบมาแล้วนะครับก็ทาเนยสักหน่อยนะครับเพื่อให้เงางามนะครับขนมปังเงางามนะครับ เราก็จะได้ชีสนะครับขนมปังชีสที่นุ่มอร่อยนะครับใส่ชีสล้วนๆนะครับ
เพื่อนๆนะครับดูวิธีการทำนะครับแล้วก็ติดขัดปัญหานะครับสงสัยนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ถามกันมาได้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ